สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 หน่วยในงวดของวันที่ 28 เดือน 11 นะคะ 2567 นะคะ วันนี้น้องแอดมาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ เมื่อวานนี้น้องแอดไม่ได้ลงให้นะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆ ก็แล้วกันนะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะน้องแอดให้เด่นไปที่ 4 กับ 8 นะคะพี่ๆ ส่วนตัววิ่งลูดวันนี้น้องแอดให้วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดในวันนี้น้องแอดให้วิ่งลูดที่ 4 นะคะพี่ๆ ส่วนท่านใดไม่ชอบ 4 เอา 8 ไปพิจารณาได้นะคะ ในตารางก็จะมี 4 8 1 แล้วก็ 7 6 5 นะคะพี่ๆ เด่น 4 กับ 8 นะคะ ตัวเน้นในสูตรนี้นะคะพี่ๆ เน้น 48 49 46 43 นะคะ แล้วก็ 45 ท่านใดชอบนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ วันนี้ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามแนวทาง โชคดีปังๆนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ